ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่โรงเรียนบ้านไร่ ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 บนเนื้อที่ 10 ไร่ 77 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 3 ขวบ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในโรงเรียนทั้งสิ้น 129 คน จำแนกตามระดับชั้นที่เปิดสอน มีบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 9 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และธุรการ 1 คน โดยมีนางประคอง วัชรดิลก ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป นางชำนิ สุจริต ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงบประมาณ นางสุจินต์ แพ่งเมือง ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายงานบริหารวิชาการ และนางสาวนภัสสร แสงประดับ ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายงานบริหารบุคคล อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวยตามแบบอย่างไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านไร่ มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต เป็นคนดี มีจิตอาสา มีความสำนึกในความเป็นคนไทย ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และรู้จักพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พันธกิจโรงเรียนบ้านไร่ 1. จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพทางการเรียนให้สูงขึ้น โดยเน้นความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ ตัดสิน แก้ไขปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล 3. จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4. ส่งเสริมและพัฒนาให้สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย และใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกท้องถิ่น 5. ส่งเสริมให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน